ค่ะ
ลำบากนะพี่เนาะ
ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยหนึ่งไม่ปวดสองเดินได้ เดินได้แบบสบายกลางคืนก็กลางคืนก็ไม่ปวดที่เคยปวดกลางคืนก็ไม่ปวดใช่
วันนี้พี่ตู่ทานไปแล้วประมาณหนึ่งหนึ่งชุดครึ่งนะพี่ตู่นะ
หนึ่งชุดจ้ะ
จัดไปหนึ่งชุดครึ่งหนึ่งชุดกับหนึ่งกระปุกนะครับพี่ตู่จะดีขึ้น
จ้ะ
แค่ไหน
ตอนแรกคือ เดินไม่ได้ คือเดินเดินไม่ถึงห้าสิบเมตรอ่ะ หรือว่ายี่สิบเมตรอะไรเงี้ยเดินแล้วก็จะเดินไม่ได้ แล้วก็ต้องลงไปนั่งกับพื้น
ครับ
แล้วพอพอมาเจอเจอคุณปู้เนี่ยอยู่ในใน เฟซบุ๊ก ก็เลยติดต่อดูว่ายาแบบนี้เป็นอาการแบบนี้แบบนี้ ก็เลยลองใช้ปรึกษาการแล้วก็
ศึกษาอาการกันเนาะ
เอายามาทานหนึ่งกระปุกแรก ก็ดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังไม่ก็ยังปวดอยู่
อ่า ครับผม
แล้วพอมาทาน
หนึ่งชุด
ชุดหนึ่งสองกระปุกก็เดินได้สบาย
อ่าก็ดีขึ้น ครับผม
ค่ะ ก็แบบก็ดีขึ้นอ่ะเนาะดีมันดีขึ้นจริง ๆ
ครับ
จากจากที่เราเป็นอยู่ เราตอนแรกมันเดินไม่ได้เลย คิดว่าสงสัยต้องเป็นอัมพาตแน่แล้ว เดินไม่ได้แน่ๆแต่พอมาเจอมาเจอยาตัวมาเจอตัวเนี้ย จะว่ายาหรือ
ครับผม
จะเรียกเป็น
เรียกสารอาหารแล้วกันเนาะเป็นตัวสารอาหาร
สารอาหารเนาะเออนั่นแหละ แล้วมันดีขึ้นจริง ๆ ดีขึ้นจริง ๆ จากนะ
สำหรับตัวพี่เองคิดว่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราคิดว่าเราดีขึ้นได้อะครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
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 หนึ่งชุดนะครับพี่ตู่ดีขึ้นได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
หนึ่งชุด จ้ะ
ตอนนี้พี่ตู่สั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับ
จ้ะ
มาดูกันเดี๋ยวติดตามอาการพี่ตู่กันดูอีกหนึ่งเดือนนะครับหลังจากที่พี่ตู่นะทานไปหนึ่งเดือนจะดีขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ตู่มากนะครับที่มาให้เกียรติสัมภาษณ์เรานะครับแต่ก็ขอให้พี่ตู่หายไวๆนะครับผม
จ้ะ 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 จ้ะ
ขอบคุณมากครับผม
จ้า
ครับ